หากกล่าวถึงพลังงานสะอาด เป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก เนื่องจากเป็นพลังงานที่มาจากธรรมชาติ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และไม่สร้างมลภาวะจากกระบวนการผลิต โดยในปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกพยายามศึกษาและค้นหาพลังงานทดแทนในรูปแบบต่างๆ เพื่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ลดปัญหามลพิษและสิ่งแวดล้อมของโลก รวมทั้งช่วยประหยัดพลังงาน แต่ข้อจำกัดของพลังงานสะอาดก็มีเช่นเดียวกัน อาทิ พลังงานบางชนิดไม่สามารถใช้ต่อเนื่องได้ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ หากท้องฟ้ามืดครึ้มก็จะไม่มีแสงอาทิตย์ หากลมสงบก็จะไม่มีลมใช้หมุนกังหัน พลังงานบางชนิดพบได้เฉพาะบางพื้นที่ เช่น พลังงานลม กระบวนการผลิตพลังงานบางประเภทอาจก่อให้เกิดมลพิษทางเสียง เช่น พลังงานลม การผลิตพลังงานบางประเภทต้องพิจารณาถึงผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยรอบ เช่น พลังงานน้ำ และมีต้นทุนการผลิตที่สูง อย่างไรก็ตาม การใช้พลังงานสะอาดไม่เพียงช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม แต่ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ซึ่งผู้บริโภคยุคใหม่ควรหันมาใส่ใจสินค้า และบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อโลกที่น่าอยู่และอนาคตที่ยั่งยืนมากขึ้นนั่นเอง ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน